เอาครับ โอ้โหเล่นกันเสมือนเลยครับ โกเบตัวนี้แหละครับ หลังจากที่ ถอดตัวเดินดูนี่แหละฮะ โอ้โหมืดเลยครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ เนื่องจากว่าตัวเดินนิ้วขาดบ่อยนะฮะ เลยเข้ามาช่วยดู นิ้วขาด 2-3 รอบเลยครับ พอดีก็เจออาการที่ว่านิ้วบานขาดเมื่อวานนี่แหละฮะ ตอนนี้ก็เลยทำการ ประกอบ เนื่องจากเจ้าของรถก็ ทุนการศึกษาเหลือน้อย <laughs> ก็เลยเอาของเก่าแล้วครับของเก่าที่มีอยู่นะฮะ มาทำการแลบหน้าแล้วก็ขัดแต่งใส่เรียบร้อยนะครับ มืดพอดีเลยครับตอนนี้ อยู่ที่ แถวบ้านกกอกเลย <laughs> แถวบ้านลุงพลเลยฮะ โอ้โหนี่ฮะหวยเพิ่งออกไปซื้อไม่ทันนะครับ54เต็มๆเลยครับงวดที่แล้ว วันนี้วันที่5ครับวันที่5วันที่6แหละ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขนะครับแก้ไขระบบไหลกลับ นี่แหละครับสายไหลกลับจาก สายไหลกลับ จากซีลหัวใจเนี่ยครับ ก็เลยออกแบบมาใส่ตรงนี้เลยครับ กับถังเพียวๆไปเลย เพื่อเป็นการแก้ปัญหา ครับสำหรับของสวิงนี่ก็ ต่อเข้าที่เดิมนะครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับ ในกรณีที่เราทุนการศึกษาน้อย ต้องแลบหน้าต้องอะไร ก็แก้ปัญหาตรงนี้กันไปนะครับ นะครับชัดเจนเลย พอดีตอนทำงานทดสอบรถไม่ได้ ถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้สายไฮดรอลิกแตกด้วย แล้วก็มืดเจ้าของก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัดสายมาใส่ใหม่ ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกครับสำหรับ ไอ้ตัวนี้ ที่เข้ามาช่วยดู จากไกลนะครับอยู่ที่มุกดาหารไม่ค่อยได้เดินทาง เข้ามาช่วยดู ไล่ระบบใหม่ ก็ถือว่าวันนี้ ปิดจบกันได้ดีนะครับ เป็นการ save ค่าใช้จ่าย ให้กับเจ้าของรถนะครับ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ ก็ฝืดเคืองกันหมดฮะ พอดีเจ้าของรถ มีไส้เก่านะครับไส้มอเตอร์เก่า ที่ตอดเปลี่ยน 2-3 ครั้งนะครับที่เป็นการพังผมก็เลย ไปเลือกมานะฮะเลือกนิ้วเลือกบล็อกเลือกเพจ angle ต่างๆมาแลบมาขัดเลือกเอาตัวที่พอทำงานได้นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อใหม่ก็ เบ็ดเสร็จก็ 5-6 หมื่นแล้วแหละฮะไส้ในมันเนาะ ก็ถือว่าเป็นการ ช่วย save ค่าใช้จ่ายกันไป โอ้โหนี่ฮะคอหวย พลาดเลย <laughs> มาไม่ทันครับผมมาก็วันที่3มาหลังจากหวยออกแล้วก็เลย นี่ก็จะเดินไฮดัส ทั่วๆไปนี่แหละครับ ก็ฝากกันไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ถอดออกมาแล้ว นิ้วขาด แผ่นร้อยนิ้วโกง นิ้วบาน ดูสายแลกลับให้ดีแล้วกันนะครับ ต่อเพิ่ม ไปเลยครับ หมายถึงว่าสูตรของผมนะ <laughs> เพราะว่าทำมาก็ได้ผลแต่ถ้าใครมีตังค์เยอะๆก็ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนบล็อกนิ้วเพจก็โอเคไป แต่จะให้ดีอย่างว่านะครับ รถเรามันเก่าแล้วเราก็เก็ตเดนเยอะ ก็เป็นการช่วยแก้ปัญหา ก็ปิดงานแล้วครับคันนี้ เมื่อ ทีมงาน อยู่นี่เลยครับ โอ้โหนี่ฮะ ไอ้ฟอร์ด ไอ้แก่คันนี้เดี๋ยวจะต้องเดินทางอีก180 กิโลนะครับกว่าจะถึงอำเภอพนมไพร จากตอนนี้อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ช่วยติดตามกันมาตลอด เร็วรุนแรงพรวดพลาด ปิดงานกลับบ้านได้รักรออยู่ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม